สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมนะฮะช่อง DJ Chain มนเทวัน Channel นั่นเองนะครับก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านทุกคนมากๆเลยนะครับ วันนี้นะครับก็จะมาสอนวิธีการลงทะเบียนคนละครึ่งเฟส3นั่นเองนะครับ ซึ่งต้องลงกันวันนี้นะก็ ให้ลงถึง4ทุ่มใช่ไหม6โมงเช้าถึง4ทุ่มนะครับวันนี้ก็โอ้โหหลายๆคนไปส่งเด็กๆไปโรงเรียนเปิดเทอมวันแรกด้วยนะครับ อย่างแรกก็คือเข้าเว็บไซต์ Google ครับนะฮะเข้าเว็บไซต์ Google ก่อนเลยเนี่ยพิมพ์เข้าไปว่าคนละครึ่งเฟส3อย่างเงี้ยหรือคนละครึ่งก็ได้ เข้าไปเลยครับปุ๊บ มันจะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับ อย่างแรกก็นะเราก็เลื่อนดูต่างๆนานาก่อนว่าเป็นยังไงกันบ้างร้านค้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ สิ่งสำคัญก็คือนี่ครับกดคำว่าลงทะเบียนสีเหลือง รับสิทธิ์เห็นไหมลงทะเบียนรับสิทธิ์เนี่ยนะครับปุ๊บทีนี้สำหรับประชาชนก็คลิกประชาชนร้านค้าก็ร้านค้านะครับของเราเป็นประชาชนคลิกเข้าไปเลย หลังจากนั้นก็มีหลักเกณฑ์ต่างๆนะฮะเราก็ไม่ต้องอันนั้นมากก็ได้หรือว่าเราจะอ่านก็ได้นะครับ แต่ว่าส่วนมากก็คือจะเป็นหลักการที่รัฐบาลให้มาก็เราก็ลงแล้วก็กดติ๊กถูกตรงนี้เห็นปะเห็นปะเนี่ยติ๊กถูกนี่นะติ๊กให้ขึ้นหมายสีน้ำเงินนี่ดูใหม่ดูใหม่นี่อย่างนี้ติ๊ก ยืนยันปั๊บกดยืนยันสีน้ำเงินปุ๊บคราวนี้เราก็จะใส่พวกชื่ออะไรของเราต่างๆนะครับปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ นะฮะพวกนี้นะครับเราก็ใส่เนี่ยชื่อคำนำหน้าก็คือนายอย่างผมเนี่ยนายนะครับแล้วก็ชื่อนะครับสมมุติว่าผมชื่อนายนะ A นะครับนามสมมุติเนาะชื่อกลางไม่ต้องใส่ก็ได้ครับถ้ามีค่อยใส่ ส่วนมากเขาไม่ใส่ก็ปล่อยว่างไว้ นามสกุล B อย่างนี้นะยกตัวอย่างนะครับ หมายเลขบัตรประชาชน13หลักอะไรก็ว่างไปนะฮะ13เราก็ใส่ไปอันนี้ผมตัวอย่าง ด้านหลังบัตรประชาชนใส่ด้วยนะ ด้านหลังอ่ะด้านหลังก็ต้องใส่ด้วยนะด้านหลังก็ต้องใส่ด้วยนะเนี่ยด้านหลังบัตรมันจะมีลองพลิกไปด้านหลังบัตรดูนะครับอันนี้ก็คือกรุณาระบุวันเดือนปีเกิดนะครับบางคนก็แบบ ทำบัตรประชาชนมาจะมีเฉพาะแค่ ปีเกิดอะไรเงี้ยมีแค่วันและปีอะไรเงี้ยไม่มีเดือนนะครับก็ติ๊กตามนี้เลยนะครับเนี่ยติ๊กตามนี้เลยนะอย่างของผมเนี่ยมีทั้งวันทั้งเดือนและปีเกิด นะครับมีหมดเลยก็คือเข้าไปเลย นะครับส่วนที่2นี้ก็จะเป็นสำหรับยืนยันลงทะเบียนคงไม่งงเนาะ ข้อมูลอาชีพก็เลือกด้วยละกันเราเป็นอาชีพอะไรนะฮะพ่อบ้านแม่บ้านว่างงานแล้วก็ติ๊กไปตามนี้นะครับมันก็จะมีให้เลือก นะลักษณะมีนายจ้างหรือไม่บางคนมีก็ติ๊กว่ามีไม่มีก็ติ๊กว่าไม่มีนายจ้างนะครับ นะต่อมาประเทศขอไปครับประเภทค่าตอบแทนของรายได้หลักก็เป็นเงินเดือนอะไรต่างๆก็ลองติ๊กดู นะครับเอาตามความจริงนะฮะทุกอย่างต้องตามความจริง นะครับแล้วผมฝากนิดนึงนะว่าตรงนี้ต้องเป็นข้อมูลแห่งความจริงทุกอย่างต้องเป็นเรื่องจริงนะครับห้ามเฟกขึ้นมาห้ามโกหกขึ้นมาไม่ได้นะฮะต้องบัตรประชาชนนี้ต้องตรงกันทั้งสองทั้งหน้าบัตรและหลังบัตรตรงกันหมดนะครับ ถึงจะได้รับสิทธิ์นะ ครับหลังจากที่เรากรอกข้อมูลทุกอย่างตามความเป็นจริงทั้งหมดแล้ว ก็กดคำว่ายืนยันก็จะมี OTP ส่งไปที่หมายเลขโทรศัพท์ต่างๆนะครับแล้วเราก็ คอย กดยืนยันเข้าไปเพื่อรับสิทธิ์เนี่ยครับหลังจากที่เราได้ลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นมาหน้าตาแบบนี้เลยนะครับว่า ระบบได้รับข้อมูลท่านแล้ว โดยจะดำเนินการตรวจสอบคุณสมบัติท่านตามเงื่อนไขตามโครงการ แล้วก็จะมี SMS นะครับ เขาจะยืนยันมาผ่านทาง SMS เบอร์โทรศัพท์ที่ท่านกรอกไปนะครับ เพราะฉะนั้นโทรศัพท์สำคัญมากนะครับ เครื่องที่ท่าน กรอกเบอร์โทรศัพท์ไปครับนะเขาจะส่ง SMS มา ทางเครื่องนั้นที่ท่านใส่เบอร์เข้าไปภายใน 3 วันนั่นเองนะครับ แค่นี้เองครับเรียบร้อยง่ายๆสำหรับการลงทะเบียนคนละครึ่งเฟส3นะครับ ก็ถ้าหากว่าใครเห็นว่าคลิปนี้ นะครับหรือว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับคนทำคลิปอย่างผมด้วยนะสวัสดีครับผมดีเจเชนมนเทวันก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ